เกาหลีใต้ ประเทศที่ประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจอย่างน่าอัศจรรย์ ประโยคข้างต้น กำลังจะเป็นสโลแกนใหม่เอี่ยมของประเทศนี้ ประเทศที่มีความโรแมนติกเป็นสินค้าส่งออก มีการท่องเที่ยวที่ขยันขันแข็งคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทุกปี เราเดินทางมาที่นี่ แบบมีจุดหมายแต่ไม่มีปลายทาง เราอยากรู้ว่า เกาหลีจะต่างกันมากไหม ระหว่างมองอยู่ที่เมืองไทย กับมองจากข้างในเกาหลี
ชื่อวชิระมนวงศ์ครับ ที่มามันคือว่าตอนแรกเราก็เหมือนกับเราก็ชอบทางด้านร้องเต้นอะไรเงี้ยครับเราก็ทีนี้เราก็ไป เดินผ่านที่สยามเซ็นเตอร์แล้วไปเจอที่กาญจนามีโปสเตอร์ติดอยู่แล้วเราก็สนใจอยากจะประกวดอันที่เขาอันนี้ครับคือว่ามันมีออดิชั่นเหมือนกับว่าไปออดิชั่นที่กาญจนาก่อนแล้วก็ถ้าเกิดผ่านก็มีโอกาสได้ไปออดิชั่นต่อที่เกาหลีอย่างเงี้ยครับ ก็สรุปว่าเราก็ได้ติด1ใน19คนที่กาญจนาแล้วก็เดินทางไปออดิชั่นที่เกาหลีครับแล้วก็ปรากฏว่าผ่านออดิชั่นแล้วก็ เป็นอันนี้เป็นบริษัทแต่ว่าไม่ใช่บริษัทค่ายเพลงครับเป็นบริษัทเหมือนกับ เป็น สถาบันสอนร้องเพลงเนี่ยครับก็ให้ทุนเราไปเรียนฟรี6 เดือนครับ เราก็เลยได้ไปที่เกาหลีครับ
ขณะที่คนไทยส่วนหนึ่งไปเกาหลีเพื่อชื่นชมและติดตามศิลปินหรือนักแสดงเกาหลี เราได้รู้จักกับเท็กซัส บนเครือข่ายสังคมบนอินเทอร์เน็ต เท็กซัสเป็นคนไทยที่เดินทางไปเกาหลีด้วยความฝันว่าจะเป็นศิลปินให้คนเกาหลีชื่นชม
สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้พามาดูบ้านหลังใหม่ครับเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่วันนี้เลยก็ อยู่ใกล้ๆบ้านหลังเดิมเลยครับแต่ว่าที่ต้องย้ายออกเพราะว่าหนึ่งคือหมดสัญญาครับสองคือเสียงดังมั้งครับเขาเลยไม่ให้อยู่ต่อ
เราตื่นเต้นปนแปลกใจเมื่อรู้ว่าวงการเพลงเกาหลีสนใจทดสอบความสามารถของคนไทยเพื่อคัดเลือกไปเป็นศิลปินเกาหลี และมันดูจริงจังมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
One Time ค่าย UYG Family อะค่ะ
อ๋อ
ค่าย Big Bang อะค่ะ
เป็นแฟนเพลงไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอดีเขามางานออดิชั่นของ YG ค่ะ จัดที่โรงแรมไอ้นี่ไง
อ๋อ ใบหยก
ไม่ใช่ใบหยก
เอ้า ใครบ้างเลย
สาทรเฮอริเทจ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นออดิชั่นเหมือนกัน
เขามาจัดออดิชั่นที่เมืองไทย
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้เขาไปจัดแบบพวกแถว LA อะไรอย่างนี้มาแล้วนี่เขามาจัดที่เมืองไทย
อ๋อ วันไหนครับออดิชั่น
ออดิชั่นไปเมื่อวันเสาร์ค่ะ
นี่เขาจะกลับแล้วเหรอหรือไง
ใช่กลับแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
มาเพื่อออดิชั่นอย่างเดียวเลย
เขาเป็นแบบว่าวงที่ดังมาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วตอนนี้เขาผันตัวมาเป็นโปรดิวเซอร์หมดแล้วอะค่ะ
อ๋อ ถามน้องๆน้องบอกว่าเป็นโปรดิวเซอร์ที่มาออดิชั่นอีกหนึ่งงานนะคนละงานกับที่เราคุยกับเท็กซัสเอาไว้เมื่อวันก่อนเป็น2งานที่มาออดิชั่นไล่กันเลย วันถัดกัน1วันเอง ก็ยิ่งชวนให้ อยากรู้เข้าไปใหญ่ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไม เขาต้องบินมาถึงขนาดนี้เพื่อจะออดิชั่นเด็กไทยไป น่าสนใจมาก
ข้อดี บนความโชคร้ายในการเดินทางของเราคราวนี้ก็คือ เราได้ที่พักอยู่นอกเมือง ห่างจากโซลลงมาทางใต้ราวๆ1 ชั่วโมงถ้าเดินทางโดยรถไฟ เราเลยมีโอกาสได้เดินเล่นในเมืองประหลาดเมืองนี้อยู่หลายวัน ที่ว่าประหลาดเพราะตลอดเวลาที่เราพักอยู่ในเมืองนี้ เราเจอคนไม่เกิน100 คน ชวนให้นึกถึงฉากเมืองร้างในหนังประเภทสยองขวัญอยู่ไม่น้อย ที่นี่มีร้านค้าใหญ่ๆแต่ไม่เห็นมีคนซื้อ เข้าใจเอาเองว่าตอนกลางวันคนคงนั่งรถไฟเข้าไปทำงานในโซล ค่ำๆเมืองนี้คงคึกคักขึ้น พอตกค่ำแสงสีก็เริ่มคึกคัก แต่ยังไม่มีคนเหมือนเดิม เรื่องนี้ไม่มีบทสรุป เพราะเราไม่กล้าออกเดินหาคำตอบ ก็ขนาดชาวเมืองยังไม่ค่อยจะมีออกมาเดินให้เห็น เราเลยเก็บความสงสัยไว้ในใจเงียบๆต่อไป เราใช้เวลาช้าๆในการเดินสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต พร้อมๆกับยกนิ้วให้กับความขยันในการสร้างเรื่องราวเพิ่มเติมความน่าสนใจให้กับสถานที่ต่างๆจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ เกาหลีบริหารวัฒนธรรมในเชิงพาณิชย์ได้ดีจนน่าเอาอย่าง แถมยังมีผู้ช่วยคนสำคัญที่มีชื่อว่า ความรัก เราเฝ้ามองการบริหารเมืองด้วยความรักนั้นอย่างน่าอิจฉา
เดี๋ยววันนี้มันมีเวลาเหลือเฟือก็จะข้ามไปที่เกาะนามิเกาะที่คนไทย รู้จักกันเป็นอย่างดีไม่น่าเชื่อ
การคมนาคมในเกาหลีสะดวกสบายและตรงเวลา มีข้อมูลให้นักท่องเที่ยวเดินทางได้เองอย่างไม่ยากเย็น อันที่จริงเกาะนามิห่างจากที่พักของเราค่อนข้างมากแต่เราก็ไปถึงที่นั่นได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
ไปเกาะนามิกัน ขอให้สนุกสนานและเพลิดเพลินกับการเที่ยวเกาะนามินะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นามิ เกาะที่มีรูปร่างเหมือนใบไม้ลอยน้ำ สถานที่ถ่ายทำละครเพลงรักในสายลมหนาว จุดหมายที่ต้องมุ่งตรงมาเป็นที่แรกของทัวร์ทุกคณะ โดยความบังเอิญ เราเดินไปเจอห้องจัดแสดงงานอยู่บนเกาะนามิ มันหลบมุมอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือสักเท่าไหร่
Exhibition ของดนตรีชนเผ่า Instrument Exhibition Ethnic Musical เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างและทำไมมาแอบซ่อนตัวอยู่บนเกาะนามินี้ได้
ในอาคารเล็กๆแห่งนี้ กลับมีพื้นที่จัดแสดงมากมายหลบซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆ พร้อมทั้งห้องสมุดบรรยากาศดี เราเพลินอยู่ในนี้จนลืมไปเลยว่าเรากำลังอยู่บนเกาะนามิ อาจพูดได้ว่าเรายังสัมผัสนามิได้ไม่เต็มสองเท้า เพราะเหตุที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในอาคารนิทรรศการ จนไม่มีโอกาสไปถึงจุดสำคัญสำคัญอีกหลายที่บนเกาะ แต่เราก็ดีใจที่ได้พบอาคารแห่งนี้ ได้เห็นนามิในอีกมุมหนึ่ง เรารู้สึกดีที่ได้รู้ว่านามิไม่ได้มีเพียงมิติของความรักเพียงอย่างเดียว
เท่าที่ผมรู้เนี่ยคือตอนนี้มีเด็กไทย ประมาณที่ผมรู้นะ4 คนที่อยู่ในค่ายเพลงแล้วเรียบร้อย คือของผมเนี่ยยังไม่อยู่ในค่ายเพลงแต่อยู่ในการฝึกถูกไหมครับ คือระบบของที่เนี่ยคือว่าเหมือนกับพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราออดิชั่นเข้าไปใช่ไหมครับบางทีมี3รอบรอบแรกก็มีเหมือนกับแมวมองเขามาจากบริษัทเข้ามา รอบที่2ก็ยังแมวมองอยู่รอบที่3เนี่ยพาไปออดิชั่นบริษัทเขาแล้วก็มีบอส บริษัทเขามาดูถ้าบอสบอกว่าผ่านคือคุณผ่าน แต่ในการฝึกเนี่ยเขาจะมีอย่างเช่นสัญญา7 ปีหรือ8 ปี 8 ปีนี้ ทุกปีนี้จะมีการสอบคุณต้องผ่านเกณฑ์ถ้าคุณไม่ผ่านคุณต้องออก ก็คือยังไม่ <coughs> ก็ยังไม่ชัวร์นะครับหมายความว่า
ต้องทำการบ้านอยู่ตลอดเวลา
เขา ก็คือต้องแข่งกันใน เด็กที่เขาเรียกว่าก่อนเดบิวต์อะครับเด็กฝึกหัดนะครับเขาเรียกเด็กฝึกหัดนะครับ
นิชคุณนี่ที่นี่ถือว่าดังไหม
ดังมาก มากมาก มากจริงๆครับ
แล้วคนรู้ไหมว่าเป็นคนไทย
รู้ครับ คนรู้คือตอนแรกเท่าที่ผมดูที่เขาสัมภาษณ์มานะครับก็คือว่าเขาก็กลัวเพราะว่าแรกๆเหมือนจะมีกระแสต่อต้านนิดนึงว่าเอ้าวงเกาหลีแล้วใช่เอาคนต่างชาติมาทำไม แต่ว่า คือหลังจากนั้นมาเนี่ยคือว่านิชคุณดังมากแล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของทีมอะครับเป็นเหมือนตัว symbolic ของทีมแล้วก็คือพูดถึง 2PM ปุ๊บต้องนิชคุณมาก่อนเลย
นี่พี่ถามหน่อยสิพอจะรู้เรื่องส่วนแบ่งไหม
เราได้น้อยมาก ประมาณ 80-20 เลยครับ
เราได้20บริษัทได้80อย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาลงทุนกับเราเยอะนะครับ หมายความว่า เขาใช้เวลาอย่างคนบางคนเนี่ยเข้าบริษัทไปตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะ8 ปีเขาปั้น8 ปีนี้เขาเลี้ยงดูมีเงินเดือนให้และ มีที่อยู่ที่พักที่กิน
พอจะรู้ไหมว่าเงินเดือนที่เขาให้นี่มันประมาณไหนอะอยู่ได้สบายๆแบบ
ไม่ทราบ คือว่าอันนี้จะเป็นห้องแบบว่า เป็นห้องฝึกครับซึ่งคนที่เรียนร้องเพลงอย่างที่ผมบอกเลยว่าคนเกาหลีเขาจะจริงจังกับการร้องเพลงมากแล้วก็เขาจะฝึกกันทุกวันนะครับบางคนมาฝึก 2-3 ชั่วโมงอยู่ในห้องนี้ครับ ห้องซ้อมการแสดงเหมือนกันครับแล้วก็เป็นห้องซ้อมเต้นผมก็ใช้ อันนี้เป็นคุณครูครับคุณครูสวยนะครับ
Hello.
Hello.
Nice to meet you.
เขาบอกให้ซึงแนะนำทุกห้องอะไร คนเมื่อกี้แหละครับที่เป็นคนให้ทุนผม
네.
공치 아닌가? 아, 공치 기술을 못 당여 당할 놈이 없어. 그래서 공치 아닌가? 부서 맷돌질, 부서 맷돌질이란 말이 바로 그 말인 것이요. 부서 때 허리
공치 기술을 못 당여 당할 놈이 없어. 그 연결은 어떻게 된 건데 그러면?
Where is
내 아름다운 친구 하잖아.
My name is Seungmin Che and I'm 20 years old and I'm currently practicing for to be a singer in Korea. And first I want to be star in Korea later.
ตลกดี ตอนที่เรานึกขึ้นได้ว่า ทางหนึ่งเราตามดูคนไทยที่เข้ามาหาโอกาสในเกาหลี แล้วกลับลืมไปว่าอีกทางหนึ่งเราต้องได้พบกับเด็กๆเกาหลีที่ก็กำลังพยายามทำในสิ่งเดียวกัน และพวกเขาก็ทำมันอย่างแข็งขันเช่นกัน ในกรุงโซลทุกสถานที่ท่องเที่ยวล้วนมี story บางก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ บางก็เป็น story เก่าเล่าต่อกันมา จนสถานที่ธรรมดาดูมีสีสันขึ้นอีกเยอะ คนเกาหลีสร้างสถานที่ท่องเที่ยวให้ฮิตติดปากได้เป็นว่าเล่น เขามองหาจุดที่คนจะสนใจ ถ้าขาดอะไรก็สร้างเพิ่ม แล้วก็ใส่ story เข้าไป ผสมให้เข้ากัน และมันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่ผู้คนหลั่งไหลไปเยือน จนหัวกระไดไม่แห้ง
Why you come to Korea? Because
Because I love Korean movie.
yeah, favorite movie.
Of course, Winter Sonata.
Yeah. Are you cry? Between you look at the movie, you cry?
Yeah.
All the time?
Not all the time.
<laughs> Okay, bye bye. Thank you.
Thank you.
คลองชองเกชอนถูกขุดขึ้นโดยบัญชาของกษัตริย์ยองโจเมื่อ 600 ปีก่อน ตอนนั้นประโยชน์ของมันคือชักน้ำจากแม่น้ำหานเข้ามาใช้ในนครฮานยาง ตรงที่เป็นกรุงโซลในปัจจุบัน นั่นคือ story แรกของคลอง Story ที่2ต้องยกนิ้วให้ เพราะมันเป็น story ที่คนเกาหลีเล่าไปก็ต้องแอบภูมิใจไปด้วยเพราะหลังสงครามเกาหลีเมื่อ60 ปีก่อน ผู้คนอยู่กันอย่างยากลำบาก สองฝั่งคลองแปรสภาพไปเป็นชุมชนแออัด น้ำในคลองก็เน่าเสียลงเรื่อยๆ ทั่วทั้งบริเวณกลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมในที่สุด ปีพ.ศ. 2546 มีโครงการฟื้นฟูคลองชองเกชอน ถูกเสนอขึ้นมา ปรากฏว่ามันได้รับทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงคัดค้านอย่างหนัก ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างถึงผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกตน โครงการดำเนินต่อไปท่ามกลางการประท้วง มีการเปิดเวทีเพื่อทำประชาพิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง บันทึกไว้ว่ามากกว่า 2,000 ครั้ง จนอีก2 ปีต่อมาโครงการจึงแล้วเสร็จ1 ตุลาคม 2548 ทุกอย่างก็พลิกเป็นหน้ามือ ชาวบ้านชาวเมืองต่างหลั่งไหลกันไปงานเปิดคลอง เพื่อเฉลิมฉลองให้กับเสน่ห์ใหม่ใจกลางกรุงโซล แล้วหลังจากนั้น นักท่องเที่ยวก็มีหนึ่งจุดหมายใหม่ในการท่องกรุงโซล คลองชองเกชอน
ตอนนี้คือผมว่าพี่นิชคุณทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมากหมายความว่า ถ้าพูดถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยตอนนี้คนเกาหลีรู้อะไรอย่างแรกคือพี่นิชคุณ คือจะพูดนิชคุณมาก่อนเลยสองคือภูเก็ต เขาจะรู้จักภูเก็ตสามคือมวยไทย ที่ดังๆแล้วก็
จาพนมนี่เขาพูดถึงไหม
พูดถึงครับองค์บากเขารู้จักองค์บาก นี่คุณน่าจะเป็นคนแรก ๆ เลยที่เป็นแบบว่าคนต่างชาติ ซึ่งเป็นไอดอลกรุ๊ปถูกไหมครับ แล้วก็ทีเนี้ยพอเขาทำพี่นิดคุณดังมาก แล้วก็หนึ่งเป็นคนไทยแล้วทีนี้มาตีตลาดไทยได้ด้วย แล้วคนไทยก็อย่างที่เห็นเป็น crazy มากเกาหลีใช่ไหมครับตอนนี้ พอเขาจับกระแสได้ คือผมว่าตอนแรกมันเป็นการฟลุกอะฟลุกที่นิดคุณ พอฟลุกปุ๊บเฮ้ยมันได้เลย แล้วก็เขาก็ลองอีกมีอีกวงหนึ่งมาตามเป็นวง FX ผู้หญิง 5 คน เป็นผู้หญิงจีน 2 คน แล้วแบบเฮ้ยมันก็แบบบูมอีกแล้ว
ตลาดจีนด้วยนะ
พอบูมอีกปุ๊บอ้าวคนมาเที่ยวอ่ะคนมาเที่ยวแบบทุกหน้าเลยนะพี่ มีแบบว่าญี่ปุ่นจีนอะไรเงี้ยไทยมาแบบโหแห่กันมาครับ เหมือนบินฟรีอะพี่มากันเยอะมากแล้วแบบ แล้วคือเหมือนกับพอเขาจับได้ปุ๊บเขาก็อ้าวเอ้ยสนใจแล้วคนอยากแล้วคนไทยเริ่มมาออดิชั่น คนนู่นเริ่มออดิชั่นคือมาที่เกาหลีเพื่อออดิชั่นแล้วกลับอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับ มีเยอะเลย คือคนต่างชาติใช่ไหมครับ
อืม
มันเป็นได้ทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง ด้วยความที่ว่าเรามาออดิชั่นที่เกาหลีเนี่ย บริษัทต่างๆมาเขาไม่คิดว่าเราจะเจอเรา
อืม
คือเขาคิดว่าคนเกาก็เหมือนคนเกาหลีอะไรเงี้ยครับทั่วไปแต่เอ้ยมาเจอคนไทย
อืม
บางบริษัทก็สนใจที่ผ่านมาก็คือว่าจุดแข็งของผมผมว่าเป็นการเต้น เพราะว่าการร้องผมเนี่ยยังต้องพัฒนาอีกครับ
อืม อืม
เพราะว่ายังไม่ถึงกับดีมากอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นแบบกลางๆผมว่านะ แล้วก็ ภาษาเกาหลี
อืม
สำเนียงการออกเสียงการร้องเพลงมันทำให้การร้องเพลงหรือว่าการฝึกของเรายากขึ้น
ลำบากอืม
ยากขึ้นมาก
ชีวิตจริงตอนนี้เหลือเวลาอีก3 เดือน
ครับ
ทีนี้ถ้า3 เดือนมันงวดลงไปทุกทีแล้วพอถึงเดือนสุดท้ายเนี่ยสมมติว่าท้ายสุดไม่ได้ถูกเลือกเลย
ครับ
เรากลับบ้านกลับเมืองไทย
คิดไว้ตลอดพี่ <laughs> คิดไว้ตลอดคือ มันเป็นเหมือนการลงทุนนะมันก็ต้องมี
อืม
การเสี่ยงที่จะแบบว่าเสียใจหรืออาจ
อืม อืม
จะสมหวังอาจจะผิดหวังอะไรเงี้ย
อืม
คือผมคิดว่า มันก็มีนิดนึงที่เราเฟลเฮ้ย ไม่ได้แต่เรายอมแพ้ไม่ได้พี่ แล้วก็ต้องลุกใหม่ถูกไหมก็ต้องสู้ใหม่ เพราะว่าอย่างผมคิดว่าได้นะ ถึงแม้ผมจะไม่ได้ ไปถึงฝันที่แบบว่าได้แบบมาเป็นศิลปินที่นี่ แต่ว่าผมก็ยังมีทางต่อไป ผมอาจจะกลับไปไทยแล้วไปทำตามความฝันของผมต่อ แต่สิ่งอื่นที่มันได้ทดแทนมา ผมว่ามันเยอะ แล้วมันไม่สามารถหาได้ที่ไหนอีกแล้ว แล้วผมก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นครั้งหนึ่งของชีวิตผม มันเป็นช่วงชีวิตผมที่ โอเค ผม drop เรียน แต่ผมได้แลกกับประสบการณ์ที่ หลายคนอยากจะมาเรียนตรงนี้ถูกไหมครับ หลายคนอยากจะมาสัมผัสว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง แล้วผมได้สัมผัส ผมได้เห็นวงการบ้านเขา ผมได้รู้อะไรมากมาย ผมได้ ใช้ชีวิตคนเดียว
อืม
ผมได้ ประสบการณ์ตรงนี้ได้โตขึ้นอีกก้าวหนึ่ง
ยิ่งอยู่ที่นี่นานๆ เรายิ่งได้เห็นความจริงที่ว่าทุกเรื่องราวมีหลายด้านให้เลือกมองเสมอ
ผมชื่ออันชันซึง มีชื่อไทยว่าอาทิตย์ครับ
แล้วก็ผมชื่อไทย ชื่อไทย สมบูรณ์ครับ <laughs> อ๋อแล้วก็ตอนนี้ก็ เรา กำลังเรียนภาษาไทยครับ ผมกินอาหารไทยด้วยแล้วก็ผมชอบ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำปลาด้วยครับ
ดีมากครับ
ไม่ว่าขามา เราจะพกพาความคิดใดมาด้วย แต่ขากลับ เราได้มุมมองกลับด้านของเรื่องเดียวกันกลับไปด้วยมากมาย เรานึกว่ามีแต่เราที่ชอบเกาหลี แต่เราได้เจอคนเกาหลีที่ชอบเรา เราเจอผู้คนที่ชื่นชมศิลปินเกาหลี แล้วเราก็รู้จักคนไทยที่อยากเป็นศิลปินให้คนเกาหลีชื่นชม เราเห็นความตั้งใจไม่เกี่ยงสนาม ได้เห็นความไม่ยอมแพ้ ได้เห็นคนไม่หยุดฝัน เหมือนที่ขึ้นต้นเอาไว้ หากมองความสำเร็จของเกาหลีในวันนี้คงอดอิจฉาไม่ได้ แต่ถ้ามองให้นาน เราจะเห็นว่าทุกความสำเร็จมีความพยายาม ทุกความพยายามมีเรื่องราว ซึ่งแน่นอน มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้น แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องมีใครสักคนลงมือทำให้เกิดขึ้น